ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ อพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเลือกใช้เป็นของ Facebook นะครับ ผมก็คลิกที่ Facebook ข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ นี่นะครับ Facebook นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายราคาหลากหลายบริการขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกใช้เป็นตัวแรกแบบนี้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้กันด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกกลุ่มนะครับที่ต้องการจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นกลุ่มนี้เลยนะครับ ก็คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำนะครับ สิบ คนเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยคนเข้ากลุ่มให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงสี่บาทเลยนะครับ ก็ แลกกันหนึ่งร้อยคนเข้ากลุ่มนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าคลิกด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายทางเว็บไซต์นะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สี่ ช่องทางให้เลือกใช้แบบนี้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเติม หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการทั้งหมดนะครับ จะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นๆมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้เลือกดูแบบนี้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักทายมีผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์นะครับ คลิกที่ไลน์นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มเริ่มทยอยขึ้นบ้างอย่างนะครับ อันนี้นะครับ ผมกด refresh นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกก็มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ